มาพบกับสาวน้อยคนสุดท้ายของเราในวันนี้ เธอขอมาทำความฝันเพื่อคุณแม่ จะเป็นอย่างไรนั้นไปร่วมลุ้นและให้กำลังใจเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชพร วงศ์วรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องพร อายุ 9 ขวบ มาจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
น้องพรอยู่ที่นนทบุรี อยู่ตรงไหนของจังหวัดนนท์ลูก
อำเภอเอื้ออาทรบางบัวทองค่ะ
อ๋อ บางบัวทองนะคะ หนูอยู่กับใครลูก
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรจ๊ะ
คุณพ่อทำงานขับรถแท็กซี่ค่ะ ส่วนคุณแม่ไม่ได้ทำงานค่ะ
คุณแม่เป็นแม่บ้านอยู่ดูแลหนูเหรอลูก
ค่ะ
หนูมีพี่น้องกี่คนนะลูก
มีพี่ชายค่ะ
มีพี่ชายคนหนึ่งทำไมคุณแม่ไม่ทำงานล่ะลูกจ๋า
คุณแม่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
คุณแม่เริ่มเป็นมะเร็งเต้านมตอนน้องอายุ8 ขวบ คุณแม่คลำเจอก้อนที่หน้าอก ข้างซ้ายค่ะ ก็ตอนที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งนะคะ ก็มานั่งยืนล้างจานอยู่ ก็คิดไปเนาะคิดไปว่า เราคงจะไปตายจากลูกแล้วหรอประมาณนี้ ลูกยังไม่โตเลยก็นั่งก็ยืนอยู่กับน้ำตาลก็ไหลออกมาแต่คุณแม่ก็พยายาม เอาออกไปเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้ร้องไห้โรคนี้ถ้าเราทำตัวให้ร่าเริงมันก็จะสู้กับโรคนี้ได้คุณแม่ก็พยายามทำตัวให้ร่าเริง ส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้คุณแม่ก็คือเสียงเพลงของน้อง เพราะน้องชอบร้องเพลง น้องก็จะร้องเพลงให้ฟังแล้วก็จะมีเต้นมั่งร่าเริงก็ทำให้เราไม่ต้องมาคอยนั่งคิดกุ้มเรื่อง โรคประจำโรคของเราแล้วก็ทำให้เราสบายใจขึ้นค่ะ ตอนที่อยู่ที่บ้านพ่อเขาก็ช่วยดูแล แล้วก็ ทำกับข้าว แล้วก็มีน้องเขาก็จะช่วยเวลาไปเข้าห้องน้ำพยุงเข้าห้องน้ำค่ะ
ก็หนูจะช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านบางครั้งค่ะ แล้วก็ แม่กับหนูก็จะ ช่วยกันล้างห้องน้ำ ก็ตอนที่เห็นว่าแม่เป็นหนูก็ไม่อยากให้แม่เป็นค่ะ ที่หนูอยากมาไมค์ทองคำเด็กเพราะว่าแม่หนูจะได้เห็นหนูร้องเพลง ตากับยายก็จะได้เห็นหนูร้องเพลงอยู่เวทีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าได้เงินมาหนูก็จะเอาเงินไปรักษาคุณแม่ค่ะ
แม่จะเป็นกำลังใจให้หนูนะ ให้หนูสู้ๆแม่ก็จะสู้ไปด้วยกันกับหนู เราจะสู้ไปด้วยกัน ถ้าลูกสู้แม่ก็จะสู้แม่ก็อยู่กับลูกไปนานๆ นะคะ แม่เป็นกำลังใจให้
แล้วท่านรักษายังลูก
รักษาแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ตัดออกหรือว่ายังไงลูก
ตัดออกค่ะ
ตัดออกแล้วใช่ไหมก็เลยท่านก็ทำงานหนักไม่ได้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ก็เลยอยู่เป็นแม่บ้าน แล้ว หนูร้องเพลงได้ยังไงลูกจ๋าฝึกร้องเพลงได้ไงคะ
ก็ตอนกลางคืนแม่เปิดเพลงให้ฟังบ่อยๆ หนูก็ฟังไปเรื่อยๆจนร้องได้ก็เลยอยากร้องเพลงค่ะ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาลูก
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะ
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น ถามนิดนึงลูกโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
นักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง อ่ะมอเตอร์ไซค์นะแต่หนูดูเรียบร้อยมากเลยลูก แล้วร้องเพลงมอเตอร์ไซค์ชอบเพลงสนุกเหรอ
ค่ะ
โอเคอ่ะพร้อมนะคะ อ่ะเชิญค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
เขาตัวโตเฉยๆนะแต่เขายังเด็กนะ
พูดมาคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะก็ทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อยากนี้ละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆนะปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
น้องพร พระสุชอบวิธีการออกเสียงนะลูกนะเป็นธรรมชาติแล้วก็ชัดเจนดีด้วยคือดูจากตอนที่พูดคุย ถือว่าเกินความคาดหมายนะเพราะว่าพรเป็นคนพูดเบามากลูกแต่เวลาร้องร้องออกมาดัง
เออ
แล้วก็ออกเสียงธรรมชาติน่าฟัง ถึงแม้การร้องของเราอาจจะยังต้องพัฒนาต่อแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะลูกนะถ้าหนูชอบฟังเพลงหนูก็ต้องฟังให้เยอะๆแล้วก็ฝึกให้เยอะๆหาวิธีขึ้นบ่อยๆนะลูกนะเดี๋ยวจะเก่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากนะลูก
ค่ะ
ดูเป็นเด็กเรียบร้อย ครูไม่อยากเชื่อว่าคนที่ดู เรียบร้อยขี้อายขี้อายแบบหนูบทพอดนตรีขึ้นมาก็เต้นเฉยเลย
อืม
<laughs> น่ารักมากลูกกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็ออกเสียงได้ชัดเจนน่าฟังมากเป็นคนเสียงดีด้วย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า ถ้ามีโอกาสร้องต่อไปอาจจะต้องเลือกเพลงที่มันลงตัวกับเราให้มากกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะปรับบุคลิกไปหาเพลง เช่นเต้นไปด้วยก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็ต้องหาวิธีให้มันลงตัวมากกว่านี้นะลูกแต่ออกเสียงดีแล้วก็เสียงเพราะด้วย
ค่ะ
ปรับปรุงต่อไปนะครับชื่นชมครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องพรครับ
ค่ะ
ลุงโน้ตขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของหนูนะลูกนะ
ค่ะ
ขอให้คุณแม่เนี่ยหายเจ็บหายป่วยหายไข้โรคร้ายที่มันกำลังเป็นอยู่ขอให้มันหายไป นะให้ มีโชคมีลาภมีโชคดีเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวนะลูกนะแล้วหนูอยากเป็นนักร้องหนูก็ต้องฟังเพลงเยอะๆฝึกเยอะๆแล้วร้องเวลาร้องที่บ้านออกเสียงมันให้เต็มที่เลยลูก
ค่ะ
นะเวลาไปขึ้นเวทีที่ไหนร้องเพลงมันจะได้เต็มที่เหมือนกับซ้อม นะลูก
ค่ะ
พูดจากันเหมือนกันลูกเสน่ห์ของมนุษย์เราเนี่ยคือการพูดจาพูดให้ฉะฉานมีรอยยิ้มพูดไปมีรอยยิ้มไปนะลูกนะ
ค่ะ
ผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณแม่มาคุยด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับวันนี้ลูกสาวร้องเพลงเป็นไงบ้างครับ
เก่งมากค่ะ แม่ภูมิใจมาก
อยู่บ้าน ร้องเพลงให้คุณแม่ฟังบ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
แล้วคุณแม่ร้องด้วยกันไหม หรือ คุณแม่ฟังอย่างเดียวเลย
คุณแม่ฟังบางครั้งคุณแม่ก็บอกว่าให้ร้องยังไงค่ะ
อ๋อแนะนำไปด้วยช่วยกันนะครับ
เป็นโค้ชด้วย
คุณแม่ขออนุญาตถามนิดนึงครับตอนนี้อาการป่วยเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ย้อนกลับไป วันหนึ่งที่เรารู้ว่าเราต้องเผชิญกับโรคนี้แรกๆเป็นไงบ้างคุณแม่
ก็ท้อเหมือนกันค่ะ
นึกถึงอะไรบ้างตอนนั้น
โอ้นึกถึงนึกไปหมดเลย นึกถึงลูกว่า ถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ยังไงค่ะ แต่คุณแม่ก็ต้องฮึดสู้ขึ้นมาเห็นเขาแล้วมองดูเขาแม่ก็ต้องฮึดสู้ กำลังใจจากครอบครัว
ครับ
พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เขาค่ะ
โดยเฉพาะลูกสำคัญเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอหันไปดูหน้าเขา
ใช่
มันทำให้เรามีพลังที่จะสู้เพื่อเขาต่อไป
ใช่ค่ะว่าเราจะต้องสู้ เราจะยอมแพ้กับโลกนี้ไม่ได้
ใช่
ค่ะคุณแม่ก็เลยฮึดสู้ขึ้นมา
มันเข้ามาหาเราได้มันก็ต้องออกไปได้
ใช่ค่ะ
ด้วยพลังของเราเนาะ
อันนี้คุณแม่ผ่าตัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัดแล้วค่ะ
แล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
อาการปกติค่ะ
พี่สาวผมอีกคนหนึ่งพี่สาวคนที่สองของผม รองจากคนโตเขาตัดออกไปหนึ่งข้าง ตอนนี้เขาแข็งแรงแล้วไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วหายคุณแม่ก็เป็นแบบนั้นเชื้อไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ก็
ยังไม่แน่ใจค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจอีกทีหนึ่งค่ะ
อย่างของพี่สาวผมพอตัดออกไปหนึ่งข้างแล้ว ไม่มีแล้วเขาก็กลับมาแข็งแรง
ค่ะ
คุณแม่แข็งแรงสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม หนูมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหมให้กำลังใจคุณแม่หน่อยอ่ะ
คุณแม่หนูจะร้องให้ดีที่สุด ถ้าหนูได้เป็นนักร้องหนูจะเอาเงินมารักษาคุณแม่นะคะ
โอ้น่ารักมากเลยนะครับผม
สู้
คุณแม่ครับยังไงวันนี้พวกเรานะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะฮะ
ๆค่ะ
ให้คุณแม่สู้กับมัน นะผมเชื่อเหมือนที่อาจารย์นศบอกว่า มันคงหายไปกับสิ่งที่มันถูกตัดออกไปแล้วล่ะนะให้การไปตรวจครั้งนี้ มีสิ่งดีเกิดขึ้น นะคุณแม่พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับเอาปรบมือให้กำลังใจคุณแม่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ อยู่เพื่อลูกต่อไป นะครับ
เยี่ยมจริงๆเลยนะคะน้องพร ทางทีมงานไมค์ทองคำเด็กขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่และน้องพรสู้ต่อไปพ้นจากโรคร้ายไวๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึงเห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง
นี่ขนาดตื่นเต้นนะยังเห็นเลยว่าหนูเป็นคนร้องเพลงเก่ง ร้องเพลงเป็นและเสียงแปลกดีลูก
ร้องเพลงต้องฮักให้สุดใจซึ่งเป็นลูกทุ่งอีสานแต่ร้องในแบบเสียงของสาวเหนือ มีเสน่ห์มากลูกน่าฟัง
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดดำ
เวลาหนูร้องหนูไม่มีความเป็นทองแดงออกมาเลย
อันนี้คือปัญหาใหญ่นะลูกนะอย่าทำเป็นเล่น
แม่ทำงานอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าแม่เขาสายตาสั้น-900ค่ะ
โอ้โห ร่วมพัน
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ
อย่ายิ้มอย่าเพิ่งยิ้ม ผมมีเรื่องมาให้สองท่านได้ตื่นเต้นนะฮะปกติเนี่ยพอเรามานั่งกันปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเลือกเด็กเข้าไปในรอบ semi-final
30 คน
30 คน
ค่ะ
แต่ไมค์เด็กซีซั่น5นี้ไม่มี30 คนนะ
เอ้า
คัดเลือก4คนเลย
ฮะ
เอา4คนแล้วก็ไปชิงกันเลยครับ
และจะได้เห็นความหนักใจของท่านคณะกรรมการว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โปรดติดตามค่ะ